สวกลุ่ม1ออกมาถแถลงข่าวใหญ่โตคัดค้านหรือต้านกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือเรียกว่า DSI จะดำเนินคดีกับบรรดาสวที่มาจากการหัวไม่ใช่หัวราคานะครับหัวเลือกตั้งนะที่สที่จะไปผิดกฎหมายเลือกตั้งสวรหรือสจะไปผิดเรื่องอัง้งยี่นะหรือแม่ กระทั่งว่าจะสอบไปเรื่องความผิดในข้อหาฐานฟอกเงินออกมาต้านครับนะบอกว่าเรื่องแบบนี้ที่ดีเอสไไปดำเนินคดีนั้นเป็นเรื่องกันเมืองผมบอกได้เลยว่าการดำเนินคดีไม่ใช่กันเมืองถ้าสมมุติว่าสวไปหัวรายการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาจริงนะครับความผิดที่จะเกิดก็คือความผิดตามพรบการเลือกตั้งสว หรืออ้างยี่ที่เขาจะตั้งข้อหาหรือฟอกเงินไม่ใช่การเมืองครับนะถ้าสมมติว่าสวคนใดหรือกลุ่มใดบอกว่าตนเองบริสุทธิ์ไม่ได้มาจากการหัวแล้วจะไปโต้จะไปคัดค้าน,นทำไมก็ปล่อยให้เขาดำเนินคดีสอบสวนไปนะครับถ้าสอบสวนมันไม่เป็นธรรมสอบสวนไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ค่อยไปว่าเขาตอนนั้นแต่ไม่ใช่มาต้านนะเพื่อจะไม่ให้สอบสวน พวกของตอนเองหรือแม้กระทั่งตนเองก็ไม่ทราบนะอันนี้คือมันไม่ใช่การเมืองแถมยังไม่พอบอกว่าไม่ได้งานนี้ถ้าึืนมาสอบพวกผมผมจะทำหน้าที่ในการถอดถอนรัฐมนตรีว่าอย่างนั้นปตตั๊ดมันไม่ใช่ครับนะการเมืองก็คือการเมืองแต่ถ้าความผิดอาญาจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายบริหารก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งสิ้นครับ จะไปบอกว่าฝ่ายบริหารมาก้าวไกลฝ่ายนิติบัญญัติไม่เกี่ยวกันนะการก้าวไกลหมายถึงการทําหน้าที่ในสภาแต่กรณีการดําเนินคดีนั้นจะเป็นใครเป็นมนุษย์หน้าไหนในประเทศนี้หากมีพฤติการหรือพฤติกรรมว่าจะกระทําความผิดก็หน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยนะครับก็ต้องทําหน้าที่กันไปนักว่านั่นอิอปรากฏว่ามีพักการเมืองบาลพักพอเขาจะตรวจสอบสวมาจากการหัว เลือกตั้งโดดเข้ามาป้องเฉยเลยบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ใช่เป็นการหัวเฮ้ยเขาเลยถามตอบว่าเอา้ารัฐพักการเมืองนั้นรู้ได้ยังไงว่าเขาหัวหรือไม่หัว <laughs> คุณรู้ได้ยังไงนะคุณมาโต้แทนสอวอบอกว่าไม่ได้มาจากการหัวเขามาจากรัฐธรรมนูญคุณรู้ได้ยังไงว่ามาจากการหัวหรือไม่หัว หรือว่าคุณทำเองหรือเปล่าเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตหรือข้อสงสัยขึ้นมาว่าถ้าอยู่เฉยๆคุณจะไปเกี่ยวอะไรกับสอวอสอสอต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบด้วยซ้ำไปนะครับนะว่ากรณีสอวอที่เขามีการกล่าวหาหรือดีเเขาได้หลักฐานมาระดับหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับนะมันเป็นเรื่องของการหัวจริงหรือไม่คุณต้องสนับสนุนให้ใบกฎหมาย นะครับพนักงานสอบสวนหรือดีเอสไอดำเนินคดีเป็นไปตามกฎหมายครับแต่ไม่ใช่โดดต๊บลงมาบอกว่าอุ้ยสวไม่ได้มาจากการหัวคุณรู้ได้ยังไงนะคุณรู้ได้ยังไงก็คุณไม่ใช่สวเนี่ยหรือว่าสวมาสังกัดพรรคการเมืองของคุณและแม่ก็เลยรู้ทั้งหมดหรือเปล่าครับวันนี้เลยอดไม่รนทนไม่ไหวเอาประเด็นนี้มาพูดหน่อยนะครับการดำเนินคดีของ DSI ไไม่ใช่การเมืองครับ แต่เป็นการดำเนินคดีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องส่วนจะเป็นอำนาจของ DSI อสไอหรือก่กตน,นั้นก็ไปว่ากันตามกฎหมายครับครับวันนี้จำานงชัยมงคลใช้เวลาเพียงแค่นี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ